ขออนุญาตปุจฉาต่อครับ
วิสัชนา
ถ้าเกิดว่าอานาปานสติ อ่าละเอียดเกินไปและก็ตัวของคนทั่วไปตามไม่ทันอย่างเงี้ยครับเราควรจะ ปรับตัวหรือมาหรือว่ามีวิธีการฝึกปฏิบัติยังไงครับ
ถ้าคิดคนคิดว่าลมหายใจตัวเองละเอียดเกินไปแล้วตามไม่ทันเนี่ยอย่างนั้นก็หยุดหายใจซะเถอะ อานาปานสติมันก็คือลมหายใจ
ครับ
แล้วถ้าคิดว่ามันใช้ไม่ได้มันละเอียดเกินไปอย่างนั้นก็หยุดซะ อย่าไปหายใจมันเลย เพราะการหายใจเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนให้รู้ รู้ว่าอานาปานสติคือลมหายใจ แล้วพระองค์ก็บอกว่านี่คือวิหารธรรมของของพระองค์ วิหารธรรมของพรหม วิหารธรรมของเทวดาแล้วก็เป็นวิหารธรรมของสิ่งมีชีวิตทั้งปวงคำว่าวิหารธรรมคือธรรมเครื่องอยู่อาศัย ถ้าเราไม่มีลมหายใจเราจะอยู่ได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ครับ
เออเพราะฉะนั้นมันไม่มีคำว่าละเอียดเกินไปปัญหาอยู่ที่ว่าไอ้ที่เราหายใจหยาบๆนี่แหละมันเป็นโทษ เพราะมันเผาผลาญพลังงานเยอะเกินไปไงมันเร็วเกินไปพลังงานในร่างกายมันโดนเผาผลาญเร็วเซลล์ต่างๆมันก็อายุสั้นลงแต่ถ้าเมื่อใดที่พลังงานในร่างกายมันเผาผลาญน้อยลงเซลล์ต่างๆมันก็ยืดอายุขัยไปได้ มันก็เหมือนเครื่องยนต์อ่ะถ้าวิ่งแรงๆเร็วๆบ่อยๆเข้าเครื่องมันหลวมแม่
หลวมครับ
เออถ้าวิ่งช้าๆไปเรื่อยๆเนิบๆใช้พลังเฉื่อยไปเรื่อยๆเนี่ย มันรักษาเครื่องให้ทนทานนาน เหมือนกันร่างกายของเราเซลล์ในร่างกายของเราก็เหมือนกันเขาจึงมีหลักในคัมภีร์วิสุทธิมรรคว่าเวลาหายใจเข้าเนี่ยให้กว้างให้ลึกให้เต็มให้รู้กว้างลึกเต็มรู้เท่ากับอะไรเขาบอกหายใจเข้าเท่ากับตัวช้าง ช้างตัวมันกว้างขนาดไหนหายใจเข้าอย่างนั้น แล้วเวลาหายใจออกให้ยาวเหมือนตัวงูกว้าง ยาว เบา ยาวเบา แล้วก็ค่อยๆเนิบนาบไปเรื่อยๆไม่ใช่ฟู่ออกไปเลยไม่ใช่ ดังนั้นหายใจเข้าเหมือนช้างหายใจออกเหมือนงูนั่นคือหลักการหายใจที่อยู่สอนในคัมภีร์วิสุทธิมรรคแต่ถามว่า ทุกวันนี้คนหายใจเหมือนอะไรก็เหมือนกับสุนัขกับกระต่ายอ่ะ มันถึงอายุสั้นเนี่ย
อืม
สุนัขเนี่ยเจ็ดปีก็เท่ากับเจ็ดสิบปีของมนุษย์
ครับ
เพราะมันหายใจเร็วหอบที เผาผลาญพลังงานเร็วเซลล์ก็อายุสั้นลงตายง่ายขึ้น ถ้าคิดจะฝึกลมหายใจมันเป็นเรื่องการทำให้ชีวิตและเซลล์ชีวิตของเรายืนยาวได้ก็พยายามหายใจให้เข้ายาวๆหายใจเข้ากว้างลึกเต็มรู้ออกเบายาวหมดรู้เข้ากว้างลึกเต็มรู้ออกเบาๆยาวหมด แล้วก็รู้ว่ามันหมดด้วยแต่ให้ยาวเหมือนกับตัวงู นั่นคือหลักการหายใจเพราะฉะนั้นถ้ารู้ลมหายใจแล้วมันมันละเอียดเกินไปมันก็หยุดฮะ จบ
สาธุครับ
วนเวียนในจักรวาล สุขและทุกข์ ซ้ำๆไม่เคยพ้นไป วนเวียนกำเนิดเกิดตาย ดังชีวิต นั้นมีเพียงเพื่อใช้ กรรม